สวัสดีจ้าสาวหลาจะพามาเบิ่งงัวเด้อจ้ะงัวกิบบัวงัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ งัวราคาหลักพันเด้อจ้ะพี่น้อง เริ่มต้นที่ห้าพันห้าจ้ะ ตัวนี้ห้าพันห้าจ้ะพี่น้อง ราคาหลักพันจ้ะ พี่น้องมาเลือกส้มในเด้อจ้ะทั้งตัวผู้ตัวแม่ งัวอยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูเด้อจ้ะ ตะกี้จะเห็นแต่สาวหลาไทยแต่ควายมื้อนี้สาวหลามาทายงัวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวยังสี่กับเจ็ดพันเด้อพี่น้องจังซี่ เจ็ดพันบาทพี่น้อง เจ็ดพันบาทจังซี่ มาเลือกเบิ่งเลือกชมในเด้อจ้ะ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่เด้อจ้ะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งโทรหาสาวหลาได้เด้อจ้ะเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าหกหกสามสี่หนึ่งเก้าศูนย์เด้อจ้ะ สาวหลาฝากติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาเลือกชมเลือกเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้สาวหลาจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้อง ไปติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้ะ